สวัสดีครับพี่น้องอสม โดยเฉพาะท่านที่เป็นสมาชิกสมาคมฌกสสม วันนี้มาแจ้งเรื่องยอดเงินที่ค้างชำระนะ เพราะเป็นปัญหาที่ สมาคมพยายามจะแก้ไขปัญหามาแม้จะดูดีขึ้น แต่ปัจจุบันก็มียอดค้างชำระแต่ละเดือนเนี่ย โดยเฉพาะเดือนแรกๆก็หลักหมื่นคนนะครับ คนที่ค้างชำระ สองเดือนติดต่อกันนะครับ แล้วก็ สมาคมส่งหนังสือไปถึงบ้านท่าน ให้ท่านชำระเงินภายในกำหนด หากท่านไม่ชำระเนี่ยก็จะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ ซึ่งคนที่ค้างชำระเงินฌกสสม ต้องฟังให้ดีนะอย่าชะล่าใจ ยอดการพ้นจากการเป็นสมาชิกแต่ละเดือนนับพันคน ท่านทราบไหมนะครับ แล้วก็ถ้าพ้นสภาพแล้วไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรได้เลย เงินคืนแม้แต่บาทเดียวสมาคมก็ไม่ได้คืนให้ท่านนะครับ แล้วก็ตอนหักเนี่ยมันช่างยากเย็นเหลือเกิน หลายคนที่มีปัญหานะครับ นอกจากคู่สมรสซึ่งแต่เดิมทีเนี่ย สมาคมไม่ได้บังคับให้หักจากบัญชีอสม ก็เกิดปัญหาว่าไอ้ตอนสมัครเขาถามว่า สามารถจะมีเงินนะในบัญชีให้หักไหม คู่สมรสทุกคนบอกว่ามีเงินให้หัก แต่พอเข้าจริงก็มีปัญหาครับ ไม่สามารถจะ หาเงินเข้าบัญชีธนาคารธกสให้สมาคม ผ่านธนาคารธกสหักเงินได้ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ค้างชำระเยอะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสมาคมเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของอสมที่ ลาออกจากการเป็นอสมนะครับทำให้ท่านไม่มีค่าป่วยการ พอไม่ได้รับค่าป่วยการแล้วเนี่ย ก็ทำให้ท่านนะครับก็ไม่มีวินัย สมาคมก็หักเงินท่านไม่ได้ นะเพราะค่าบริการไม่มีท่านก็ขาดสภาพคล่อง กลุ่มคนเหล่านี้ทำให้เกิดการพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพนะครับ มันก็ส่งผลต่อทายาทที่เขารอรับเงิน ท่านก็บอกว่าแต่ละเดือนทำไมได้ไม่เท่ากันนะส่วนหนึ่งก็คือมันมียอดที่ไม่สามารถหักได้ครบเนี่ยแหละ บางคนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยห้าแสนสี่ตอนนี้เหลือห้าแสนสองอะไรประมาณนี้ครับมันก็เป็นปัญหาอยู่นะเพราะฉะนั้นหลักการคือเราต้องมีวินัยนะมันเป็นระบบ เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ สมัยก่อนก่อนตั้งสมาคมขึ้นมาเราบอกว่าเราอยากจะช่วยเพื่อนที่ เสียชีวิตให้ครอบครัวเขา จัดงานศพอย่างสมเกียรติ อย่างน้อยเนี่ยก็ เงินฌาปนกิจเนี่ยก็ไม่ควรต่ำกว่า ห้าแสน นี่คือหลักการนะครับ โอเคทีนี้เมื่อมันพ้นไปแล้วนะครับเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพแล้วหลายคนก็ไม่รู้ว่ามีช่องทางการตรวจสอบ ที่ผมขึ้นหน้าจอเนี่ยมันคือ ช่องทางการตรวจสอบรายชื่อสมาชิกที่พ้นสภาพ ถ้าท่านรู้เลข สิบสาม หลักนะครับ ก็สามารถจะ กดค้นหาเห็นไหม ค้นหาจากเลขบัตรประชาชน ก็คีย์เลข สิบสาม หลักลงไปแล้วก็กดค้นหาได้ แต่ถ้าท่านจะค้นหาเป็นเดือน เช่น เดือนมกราหกแปด เดือนธันวาคม หกเจ็ด อย่างเงี้ย มีคนที่พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพกี่คน ท่านก็สามารถจะค้นหาได้ แต่ต้องรอให้สมาคมอัปเดตข้อมูลในบางเดือนนะครับ ตัวอย่างเช่นที่ขึ้นหน้าจอผมลองค้นหา รายชื่อตามรอบการพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพนะครับ ของเดือนมกราคม หกแปด นะหน้าจอที่ปรากฏเนี่ยแหละครับ เห็นไหม ก็จะมีลำดับที่เลขที่สมาชิกชื่อสกุลแล้วก็จังหวัด เยอะเลยครับ นี่ของเดือนมกราคม หกแปด นะ เห็นไหมเยอะมาก โอ้โห หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นเลยว่า คนไม่จ่ายจะพ้นเห็นไหมเนี่ยก็ชื่อที่ปรากฏก็คือรายชื่อที่พ้นหมดเลยนะ มีตั้งหลายหน้าไปดูหน้าสุดท้ายกันครับ นี่คือหน้าสุดท้ายเห็นไหม มกราคมเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบสี่คนนะที่พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพ โอเคเดี๋ยวดูอีกสักเดือนหนึ่งนะ เรามาดูเดือนธันวาคม ธันวาคมปีหกเจ็ดอ่าธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดก็กดเลือกเดือนเลือกพศ แล้วกดค้นหา มาเรียงมาแล้วนะครับเห็นไหม ก็เลื่อนดูได้อันนี้คือการแอบดูชื่อของเพื่อนนะ ใครจะค้นหา เลขสิบสามหลักของเจ้าตัวก็ค้นหาได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับนี่คือเดือนธันวาคมปีหกเจ็ด โอ้เยอะมากนะครับเขาก็ไล่เรียงตามชื่อ ตามจังหวัดด้วยนะครับ ไปดูหน้าสุดท้ายกัน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด รายนี่คือรายชื่อ สมาชิกที่พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพของเดือน ธันวาคมปีหกเจ็ด เห็นไหมครับเรามีช่องทางการตรวจสอบ แต่ผมไม่อยากให้ท่านใช้ช่องทางเหล่านี้เพราะคนที่ใช้ช่องทางเหล่านี้คือคนที่เริ่มจะ สภาพคล่องไม่ดีละ แล้วอยากจะเช็คว่าตัวเองพ้นหรือยังนะครับจริงๆเราควรจะรักษาการเป็นสมาชิกภาพไว้ให้ได้เพราะ ถ้ามันถูกพ้นไปแล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นคู่สมรสเขาไม่เอากลับมารับสมัครรอบสองแล้ว ถ้าเป็นอสมต้องรอพ้นสองปีถึงกลับมาสมัครได้ใช่ไหมครับ รักษาสมาชิกภาพไว้แล้วก็การจะตุยเนี่ย มันสามารถจะตุยวันไหนก็ได้ปัจจุบันนะ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา เอาฉันเป็นสมาชิกมาตั้งหลายปี พอก่อนจะตุยก็พ้นจากการเป็นสมาชิกภาพทายาทก็หวังว่าจะได้รับเงินฌาปนกิจสุดท้ายก็ไม่ได้มันก็มีปัญหาตามมานะครับ อันนี้คือข่าวสารที่มานำเรียนให้สมาชิกสมาคม ฌกส-อสมนะ ได้รู้วิธีการค้นหา ว่าดูรายชื่อสมาชิกที่พ้นสภาพจากไหนนะครับแล้วก็ พ้นแล้วมีผลอย่างไรนะเพื่อจะเตือนให้พวกเราทุกคนมีวินัยทางการเงินนะครับมีเงินพอให้สมาคมหัก แม้ว่าเราจะมีหนี้นะจากบุญเติมจากธกส แต่เราก็ยังเหลือให้สมาคมได้หักได้ขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ